หน้าเครื่องนะคะจะขึ้นมาที่ Input ROL นะคะ HD นะคะ ก็คือการวางให้เราใส่ค่านะคะ ให้กับวางเป้าปริซึมไว้ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ครั้งนี้เราใส่ที่0นะคะ เนื่องจากเรายิงไว้เอาวางไว้ด้านหน้าของวัตถุค่ะ แล้วก็กด สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ซึ่งกล้องที่นำมาในวันนี้นะคะก็เป็นกล้องยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GTS 332N ค่ะ จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกในการเข้าใช้งานนะคะ ให้เราเซตค่าตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ในการตั้งโหมดนะคะ ลูกน้ำฟองกลม แล้วก็ลูกน้ำฟองยาวค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ให้เข้าที่ปุ่มเช็คระยะนะคะ แล้วก็กดเปลี่ยนหน้าเพจ F4 ค่ะ เลือกมาที่ F1 นะคะ Offset ค่ะ ค่ะ เข้าที่ F2 นะคะ DIST OFFSET นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรางวัดไปถึงณจุดนั้นได้โดยตรงนะคะ แต่เรานะคะจะทำการวางรางวัดนะคะไปยังเป้าปริซึมที่นำมาวางไว้ในตำแหน่งด้านหน้า ด้านซ้ายหรือด้านขวา หรือว่าด้านหลังของวัตถุแทนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำวางไว้ที่หน้าวัตถุนะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะ ตัวหน้าเครื่องนะคะจะขึ้นมาที่ Input ROL นะคะ HD นะคะ ก็คือการวางให้เราใส่ค่านะคะ ให้กับวางเป้าปริซึมไว้ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ครั้งนี้เราใส่ที่0นะคะ เนื่องจากเรายิงไว้เอาวางไว้ด้านหน้าของวัตถุค่ะ แล้วก็กด Enter นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็น Input Forward HD นะคะ จะเป็นความระยะห่างนะคะ ระหว่างเป้าปริซึมกับตัววัตถุนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะใส่ไว้ที่ 0.030 เซนค่ะ แล้วก็กด Enter ไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมค่ะ แล้วก็กดที่ F1 นะคะ มีค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ก็คือตัว HD ตัวนี้ค่ะ ถ้าต้องการดูค่าอื่นนะคะให้กดตรง ปุ่มเช็คระยะนะคะ ก็จะเป็น VD นะคะ ก็จะเป็นค่า slope นะคะ แล้วก็ SD ค่ะ ค่าแนวราบนะคะ แนวดิ่งนะคะ ค่ะ ถ้าต้องการ N ดู NEZ ให้กดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าพิกัด NEZ ที่เราเช็คทำไปเมื่อสักครู่ค่ะ ถ้าต้องการไปอย่างอื่นต่อนะคะ ให้กดตัวที่ next ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับโปรแกรม DIST OFFSET ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถมาชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะไลน์ตั้งที่ประมาณคาเทครังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือโชว์รูมทีน้ำว่านะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ